Hi นะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง pepperchacha นะคะ
Hi.
วันนี้นะคะทุกคนมีความบันเทิงมากเลย Merry Christmas ทุกคนนะคะ และที่ชาแต่งตัวนะคะแดง แล้วก็มี The Grinch เพราะว่าชาชาเนี่ยจะพาเด็กๆบ้านชาชามาถ่ายรูปค่ะทุกคน ชาก็มาที่ห้างใกล้บ้านชานะคะ ชาเห็นเขามีต้นคริสต์มาสแล้วไฟสวยมาก ก็เลยอยากจะพามาถ่ายรูปนะคะ วันนี้ก็มีสมาชิกทั้งหมด 6 7 ตัวนะคะ 7 ตัวมีน้องหมา 3 ตัว แมว 3 ตัว แล้วก็มีปายูมาด้วยนะคะวายไลท์กับอนาคินเนี่ยอยู่ที่บ้าน เพราะว่าเขาจะแตกตื่นมากๆ แล้วเขาไม่ใช่สัตว์ที่จะพาออกมาข้างนอกได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะถ่ายกับต้นไม้ที่บ้านนะคะ แนะนำสมาชิกก่อนที่เป็นคนนะคะ มีชาช่า มีคูดินเข้าอีกเข้าอีกวันนี้คูดินจะมาช่วยดูแลเด็กๆนะคะ จริงๆคูดินมีลูกแล้ว
แบก
แต่ลูกคูดินอยู่ที่บ้านเดี๋ยวจะเฉลยลูกคูดินตอนถึงบ้านนะคะ แล้วก็คูดินหิ้วใครอยู่ออลลี่ นี่คือออลลี่ ทุกคนออลลี่ไปตัดขนมาใหม่จากขนที่ยาวสลวยตอนนี้ไม่มีขนเลย โอ้กลายเป็นหมาแบบเหงาๆอ่ะ แล้วก็สมาชิกขาประจำนะคะ พี่เลโอนะคะ วันนี้บายูแต่งตัวทุกคนดูสิบายูสะพายกระเป๋าด้วยอ่ะสมาชิกคนต่อไปนะคะ
ครับพี่แอมครับ
วันนี้ทีมงานเราแน่นค่ะมาแล้ว พี่แอมนะคะ
안 녕 ค่ะ
เมนต้นมะพร้าวอาโชว์ค่ะ เราต้องโชว์ทุกคลิป ถ้าใครเคยเห็นใน TikTok นะคะโฉมหน้าเจ้าของนะคะ
ไหนอะ
เดี๋ยววันนี้พี่แอมจะมาถ่ายรูปสวยๆให้เรานะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเอาสรรพสัตว์ลงจากรถแล้วก็ไปเจอกันตรงที่ถ่ายเลยนะคะ แอบให้ดู accessories เด็กๆ นะ อันนี้ก็เป็นสร้อยคอนะคะชาชาทำให้ซัมเมอร์นะ ถ้าใครอยากดูตอนที่ชาชาเลือกของมาทำนะคะ ก็ดูใน TikTok ได้เลยนะคะ มีตัว S Summer นะคะ กระดิ่งทองเข้ากับคริสต์มาสแล้วก็มีจี้คริสต์มาสนะ อันนี้เป็น wreath หรือแบบเป็นพวงคริสต์มาสนะคะ แล้วก็น้องหมีเข้ากับสายสี neon green นะคะ เขียวสะท้อนแสงแล้วก็มีหัวใจด้วยนะคะ และก็อันนี้นะคะของบงบงนั่นเองนะคะ เป็นตัว B มีน้อง gingerbread ขนมผิงนะคะ มี gummy bear สีแดงแล้วก็มีหัวใจเหมือนกันคือชาอยากให้เขาดูเข้ากันนะคะ แล้วก็จริงๆมีของออลลี่อีกเส้นด้วยนะ แต่ว่าออลลี่ชาจะให้ใส่เสื้อเพราะตอนนี้ขนเขาเกลียนมาก อันนี้ก็เลยทำมาเผื่อค่ะ ทุกคนส่วนของบายูอะดูดิ เดี๋ยวบายูใส่เสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อแขนตัดทุกคนคือแบบสวยมาก แล้วบายูก็คือยอมใส่นะคะ ไม่กัดเสื้อตัวเองเลยเป็นสัตว์ตัวแรกในชีวิตชาที่ยอมใส่เสื้อโดยดีนะคะ ก็เหมือนเสื้อคนอะทุกคนดูดิแบบแขนตัดอะ อันนี้ก็ช่างของพัฟฟี่บูบูทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าที่จะแบบสะพายนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะ บายูจะสะพายแบบนี้ แบบนี้เลยดูแบบทะมวนมากๆนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้เป็นปลอกนะคะ ก็คือลายเดียวกับกระเป๋าเลยนี่ก็เป็นเหมาะกับคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ก่อนใส่ปลอกเราก็ต้องใส่แพมเพิร์สข้างในนะคะ เพราะว่าลิงกะลอกเขาฉี่เยอะนะคะ เขาก็จะต้องใส่แบบนี้ แบบนี้จะซึมซับฉี่ได้เยอะกว่า น่ารักมาก แล้วก็ อื่นๆก็จะเป็นสายจูงนะคะชาชาก็ตั้งใจจะเอาพวกนี้ไปจูงที่คอแมวนะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ให้เขาเดินนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแค่เหมือนเกี่ยวเพื่อดึงเขาไว้นะคะ นี่นะคะก็เป็นสายจูงพัฟฟี่บูบูเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้จะแข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับน้องหมาจะใส่ harness หรือว่าเป็นแบบตรงตัว แล้วก็ใช้อันนี้นะคะ นี่คือชาซื้อมานะ ก็จะเกี่ยวเขาไว้นะคะ เพราะเขาเนี่ยอาจจะต้องเดินนิดหน่อย พร้อม
เพื่อนร้องใหญ่
มีเพเปอร์ด้วยพี่แอมต้องให้ได้รูปสวยนะ กดดันว่าแต่งตัวมาเต็มทุกตัวนะธีมคริสต์มาสกันหมดแบกหาม
ใช้ชีวิตอยู่บ้านสบายสบายสบายไม่ได้ต้องมาใช้ชีวิต
โอ้
สรรพสัตว์ทั้งหลายอย่าดิ้นลูก
ลำบาก ครับ
เราจะต้องมาเข้าธีมคริสต์มาสพอสทำไมอ่ะเดินต่อสิ
อีเจ้าตัวก็ถือแต่กล้อง คนอื่นถือสัตว์8 ตัว
ไอถามแล้วจะให้ถือไหมทุกคนบอกโอเค
เดินถ่าย
เอายังไงจะเริ่มยังไงดีอย่างแรกนะคะเราอยากจะปักหลักอยากจะมีที่นั่งนะคะก็เลยเดี๋ยวจะสั่งน้ำแล้วก็เราจะนั่ง outdoor เพราะว่าสัตว์อยู่ outdoor ได้นะคะตอนนี้ได้เสบียงมาแล้วนะคะเพราะว่าเราจะปักหลักนะคะมีกาแฟปั่นของอาชามีน้ำเปล่าของพี่แอมอันนี้ของพี่เลโออันนี้ของโคโอเคตอนนี้เราได้ปักหลักอย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะเราก็จะทยอยเอาเด็กๆไปถ่ายรูปกันก่อนอะไรก่อนดีอ่ะเอาแมวลายตัวแล้วก็ถ่ายเป็นครอบครัวนี่พูดเหมือนเขาจะยอมแบบทำตามอ่ะ
มันอยู่ไม่ได้ป่ะอยู่3ตัว
ก็เดี๋ยวลองทีละตัวก่อนก็ได้น่ารักแล้วยังไม่เจอไฟยังสวยเลยตากล้องนี่เก่งจริงๆ
โอเค ไป
มาเราจะไปออลลี่ก่อนเพราะออลลี่เลี้ยงง่าย
เขาใส่เสื้อสีเดียวกับไออ่ะ
อ่ะเกิดอะไรขึ้นเล่าก่อน
เปล่ามีคนใส่เสื้อเหมือนไงใส่
อยู่นัดคู่มาหรือเปล่า
เสื้อ Uniqlo ไง
เสื้อคู่
ก็เลยเจอคนใส่เสื้อเหมือนไงอายเขาอะไม่กล้าไปดูดิยูไปซูมแล้ว
เหมือนเดะเลยอ่ะปายุหายไปไหนปายุ ปายุออกมาแล้ว
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นข้างในไหม
เห็นนิดนึง
เอออ่ะ
ช่วยดึงให้หัวใจติดหูออลลี่ หัวใจจากเมส
ไอที่ แปะหอมเหรออาชาถ่ายตรงไหน
โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลองถ่ายกันนะคะตรงไหนดีพี่แอม
ที่
ต้องเป็นตรงที่แบบคนไม่เยอะออลลี่ไหวไหมไอ้ คือคนมาถ่ายรูปเยอะมากๆนะคะแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆนะคะก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินหาจุดที่แบบว่าไม่ติดคนเยอะมาก ออลลี่เสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นงานใครดีบงบงซัมเมอร์หรือแมว
บงมงซัมเมอร์ก่อนก็ได้
บงบงซัมเมอร์แล้วกันนะคะเป็นน้องปองของเรา2ตัวน่าจะเป็นงานอยู่นะเพราะบงบงก็แต่อาจจะควบคุมยากก็ได้นะบงบงเขาอยากเดินเล่นเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บออลลี่ก่อนนะเก่งมากบงบงบงอยู่นิ่งๆก่อน ซัมเมอร์ มาบงบงอยู่นี่ซัมเมอร์ได้มา ไปค่ะบงบง10 ขวบแล้วนะคะซัมเมอร์ประมาณ 8-9 ขวบแต่หน้ายังแบ๊วโอเคมาใครก่อนต้องวาง2คนตรงแท่นเนาะไป กลัวแน่ๆพี่แม็กพี่แม็ก พี่แม็กควีนพี่แม็ก
แม็กควีน
พี่แม็กมานี่แล้วพี่แม็กมานี่พี่แม็กมา พี่แม็กไม่ประสบความสำเร็จนะคะได้รูปไหมคะพี่แอมคิวต่อไปน่าจะเป็นเปปเปอร์ไม่ก็ลูแปงลูแปงอาจจะง่ายหน่อยบ้าบอ ยากกันเนี้ยเหงื่อออกหมดแล้วเนี่ยก็ดูแบบได้มั้งอ่ะพี่แม็กดูไม่สบอารมณ์อ่ะ
เออแมวเมิน
เปปเปอร์ก็กลัวมากนะคะเคยเอาเปปเปอร์ออกไปตอนเด็กๆอะเขาไม่กลัวขนาดนี้นะแต่เขาอาจจะไม่ได้ออกนานนะคะเราก็อุ้มเขาถ่ายรูปเพราะว่าวางไม่ได้นะคะแล้วก็เลยให้เขาถ่ายในบ้านเพราะว่าฝืนออกมาก็คือไม่ไหวนะคะ ล่าสุดคือมุดไปแล้ว เพปเปอร์อยู่ในนี้นะคะ ตอนนี้สัตว์สี่ขาจบไปแล้วเรามาลิงนะคะปิดท้ายโอ้เหนื่อยมากจริงๆบายู เกาะมาตั้งนานบายูนี่คือยากมากเลยนะที่เขาจะกระโดดนะคะเพราะว่าจะมาหาชาอย่างยากเลยทุกคนอย่าว่าแต่ไปหาคนอื่นเขาติดพี่เลโอมากขโมยตากล้องของอาชาไปแล้วหนึ่งอะไรคะเนี่ยรัวมาก
ต้องรัวค่ะเพราะว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> ถ่ายยากเหลือเกิน
บายูหันมาหน่อย
ไปโย
คันหางคันหาง บายูความร่วมมือไม่มีนะคะบายูอยู่ไหนก่อนคือภาพในจินตนาการคือให้บายูก่อนแล้วก็ถ่ายกันชาตอนนี้พี่บายูไม่ยอมมาเลยนะคะติดพี่โลมาก
กลางไปเรื่อยๆได้แล้ว
บายู ความพยายามมีถึงที่สุดนะคะไปไหนไปไหน รักมากคนนี้ทำไมอะไรอะ
คนนี้น้ำมาแรงสัญชาตญาณ
อยู่ทำอะไรอยู่ทำอะไรเขารักตอนนี้นะคะพี่เลโอไปซื้อวัตถุดิบทำอาหารเดี๋ยวจะพาไปดูพี่เลโอทำอาหารด้วยนะวันนี้ก็จะทำอาหารเลี้ยงพี่แอมนะคะคุณครูดินชาแล้วก็พี่เลโอบายูก็เลยต้องจำใจมาอยู่กับชาคือเขาติดพี่เลโอมากทุกคน คิดถึง daddy เหรอคะลองหาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็คิดว่าเสร็จนะคะต้องจบแล้วเพราะว่าพี่แอมรัวรูปไปประมาณ8 ล้านรูปแล้วตอนนี้
ถามว่าได้ไหมไม่น่าได้
ได้ไหม <laughs> ไม่ได้เราต้องมีกำลังใจรู้สึกว่าบายูจะได้รูปเยอะสุดเลยใช่ใช่ได้รูปเยอะสุดเลยเพราะว่าบายูเขาเกาะเรานะคะแล้วก็ตัวอื่นไม่ค่อยยอมให้อุ้มเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ปกติเพราะว่าเขากลัวเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะเดี๋ยวไปดูคริสต์มาสดินเนอร์นะเป็นแบบว่า pre เพราะว่าวันนี้ที่ถ่ายเนี่ยยังไม่ถึงคริสต์มาสนะคะไปเจอกันที่บ้านนะ นะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน อุ้ยต้องเสียงเบาๆนะคะอนาคินกำลังทำสมาธิอยู่ กลับมาเจออนาคินในสภาพนี้คือสภาพอะไรอะอนาคิน เดี๋ยวจะพาอนาคินไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสในบ้านนะอนาคิน นิ่งมากทุกคน นี่ไวไลนะคะ ไวไลก็นิ่งเหมือนกัน เดี๋ยวไวไลก็จะไปถ่ายในบ้านเหมือนกัน ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราจะกินฝีมือเชฟเลโอนะคะ ตอนนี้คือต้นคริสต์มาสคือเหงามากค่ะ ไม่มีอะไรใด ๆ เปิดตัวลูกสาว
ขึ้นกล้องมา
ลูกสาวของครูดิน ชื่อโยดานะคะ
โยดาพาเพลิน
เฮ้ยเฮ้ยเดินด้วยอ่ะ นี่ครูเพิ่งป้อนนมเสร็จนะคะ
เพิ่งป้อนเลย
feel ไหนคะทำไมโยโย่
เหงา
รับน่ารักมาก เดี๋ยวจะมาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของพัฟฟี่บูบูรอโตก่อนนะ ตอนนี้กำลังทำให้คุ้นกับครูอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งมาตลกอ่ะ
แต่เขาไม่กลัวชานะเขาไม่ขู่มันเลยนะ
มันคนนุ่ม อุ๊ย ดูหูมันดิ
เหมือนเห็ดหูหนูเลยอะ
เออ หูมันแบบ เดี๋ยวเราจะไปดูเชฟนะคะทำอะไรอยู่เฮ้ย เราจะมาดูเชฟนะคะ โอ้โห ดู dark มากอะคือมืดมากอะนี่นะคะเชฟกำลังทำวันนี้จะทำเป็นสเต็กปลาแซลมอนกับพาสต้าใช่ไหม
อือหือ
อันนี้เป็นคริสต์มาสดินเนอร์นะ เรายังไม่ได้แต่งต้นคริสต์มาสเลยนะ จะแต่งวันไหน
อยู่ไปแต่งในเพจระหว่างไอทำ
เหรอ
เดี๋ยว
โอเคงั้นไปแต่งก่อนนะ โอเค เราจะมาแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ ระหว่างรอพี่เลโอทำอาหารของตกแต่งต่างๆนะคะ อันนี้น่าจะแบบมีอายุแบบเกิน 10 ปี เพราะว่าเราก็ไม่ได้ซื้อใหม่นะคะ เราก็เอามาใช้ทุกปีนะหุยอันนี้สวย Merry Christmas ปีนี้เราใช้เป็นต้นแบบมินินะคะ ปกติจะสูง แต่ว่าต้นสูงพังแล้ว <laughs> ก็เลยใช้ต้นเล็กนะคะ ยังไม่มีอะไรเลยอ่ะ อันนี้ไว้ไหนดีอ่ะ อันนี้มันใหญ่มากเลยอ่ะ มันใหญ่กว่าต้นอีกอ่ะ ได้ไหมอ่ะ อ่ะ จบเลย ดูแบบเต็มแล้วอ่ะ มาแล้วนะคะ เรามาถ่ายถึงบ้านเลยค่ะ ทำงานดีมากเลยนะคะ
แลกกับอาหารหนึ่งมื้อค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องไปรับสไมลี่ด้วยนะคะ อ่ะ เราจะซูมอีกรอบสองรอบนะคะ
หลายรอบมากแล้วค่ะตอนนี้
โอ้ยช่วย และแล้วเราก็มาถึงการถ่ายรูปที่บ้านนะคะอนาคิน คือไม่อยากจะบังคับออกมาเขาเข้าโถฉี่ก็เลยยกโถฉี่ออกมาเลยนะ เขาจะได้ไม่รู้สึกตกใจ มาถ่ายรูปสวยๆ กล้องไหนไว้อะไรหน้าดำอ่ะ นิ่งมาก จะหลับแล้วอ่ะ เชฟ
ฮะ
เป็นไงบ้างจัดต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วสัตว์ทุกตัวได้ถ่ายแล้วไวไลและอนาคิน
โอเค เหรอ
ใช่ไหนดูซิฝีมือเชฟได้กินมากไปป้อนอาหารบายูทันปะเนี่ยอุ้ยแซลมอนก็ดูดี สลัดก็ดูมีแต่ผัก โอเคเราจะทำมาซูริให้บายูกินนะคะ ทุกคนได้รับรางวัลแล้วเพปเปอร์แม็กควีลูแปงได้กินขนมแล้วนะคะน้องหมาก็เหมือนกันบายูได้กินข้าวเพราะบายูเขาจะไม่ค่อยแบบกินขนมหรือกินอะไรที่ไม่ใช่ข้าวเลยทุกคนมาซูริเราใส่น้ำ4ช้อนกับมาซูริ2ช้อนก็คือ1/2อาหารเชฟหอมมากอยากกินแล้ว ต้องไปป้อนลูกก่อนตอนนี้ให้บายูอยู่ในกรงนะคะจะป้อนง่ายเพราะว่าถ้าเราออกมาเราก็จะใส่แพมเพิร์สใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้อ่ะกลับมาบ้านก็เช็ดก้นให้เขาไปแล้วเขาก็สะอาดนะคะตอนนี้ก็ให้อยู่ในกรงหิวมาก อร่อยมากใช่ไหมเห็นไหมเวลากินเขาก็จะพูดไปด้วยนะคะอร่อยไหมบายูอร่อย เห็นไหมถ้าเราเงียบเขาก็ไม่พูดนะ เขาตอบเรา ตอนนี้บายูกินมาซูริแล้วนะคะตอนแรกไม่ชอบแบบได้ลองลิ้มรสครั้งแรกอะวิ่งทั่วกรงเลยทุกคนเหมือนตกใจว่ามันคืออะไรนะคะเพราะว่าปกติเขากินแต่กล้วยกับนมอยากกินจนตัวสั่นเป็นแบบนี้นี่เอง อร่อยเนาะ อร่อยมากเป็นยังไงกันบ้างคะมีต้นคริสต์มาสเป็น background ด้วย
ใช่แล้วมีขี้จิ้งจกขี้ไวรัสอยู่ตรงนั้นด้วย ดูดิ
<laughs> ไวไลท์เอือที่พื้นเหรอเป็นหลักฐานว่าไวไลท์ได้มาเยือนนะคะไหนดูซิได้ชิมกันยังพี่อาร์มยังไม่ได้กินครูเป็นไง
ก้อนสีดำ อร่อย
สุดยอดไหมนี่คือเชฟ
เย็นแล้วอะ
อ้าวนี่คือเชฟของเรานะคะไหนดูสินี่จัดจานอย่างสวยงามอร่อยไหม
สาม
อร่อยอร่อย ครูดูแบบอิ่มเอมอะ คือกินเสร็จก็คือลืมถ่ายลืมปิดคลิปเลยนะคะก็เลยมาปิดตอนนี้อันนี้คือชาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือสดออกมาจาก shower เลยนะคะก็หอมมากนะคะตอนนี้ไม่มีขนสัตว์สักเส้นหวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะชาช่าตั้งใจอยากจะพาเด็กๆกับชาออกไปถ่ายรูปอยู่แล้วนะคะก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูว่ามันจะชุลมุนขนาดไหนคือสัตว์ของชาอย่างแมวอ่ะก็ไม่ได้พาออกนอกบ้านเป็นประจำนะคะเราก็จะต้องรู้เขาเรียกว่าอะไร comfort zone หรือว่าขอบเขตของเขาด้วยนะคะว่าเขากลัวเขาเครียดอะไรเงี้ยคือชาพยายามถ่ายให้รวดเร็วทุกตัวนะคะแล้วก็ถ้าตัวไหนไม่ไหวอย่างแมคควีนอะไรเงี้ยเวลาวางปุ๊บเขาจะหนีเลยนะคะเราก็ไม่อยากจะดึงเขาแรงเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจูงเขาเราเลยเอาสายเกี่ยวอะเกี่ยวที่ปลอกคอเพื่อที่จะดึงความปลอดภัยไว้แทนไม่ได้แบบให้เขาเดินปกติอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าเดินอะชาจะเกี่ยวแบบของหมาใช้ก็คือเกี่ยวที่ตัวสนุกดีนะคะชุลมุนมากแมคควีนยากสุดเพปเปอร์ก็ไม่ยอมออกจากบ้านแต่ตอนหลังออกจากบ้านนะคะยอมให้อุ้มนะคะแต่ว่าเขาก็ happy ในบ้านใช่ก็เลยเอาบ้านไปตั้งแล้วก็ให้ถ่ายรูปในบ้านเลยนะคะก็อยากให้สัตว์ทุกตัวมีความสุขแล้วก็ไม่เครียดนะคะแล้วก็ทุกตัวถ่ายแป๊บๆแล้วก็เสร็จนะคะเพราะว่าเราจะไม่ฝืนเขายาวนะคะเพราะว่าธรรมชาติของสัตว์เขาก็ไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนรู้เรารู้ว่าทำงานกับสัตว์มันยากแค่ไหนนะคะแต่ว่า บายูจะได้รูปเยอะสุดเพราะว่าบายูเขาเกาะแล้วเขาอยู่นิ่งที่สุดนะคะ สัตว์ตัวอื่นจะไม่ค่อยอยู่นิ่ง อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกชานะคะ แล้วก็ระหว่างที่รอคลิปใน YouTube ก็สามารถติดตาม IG TikTok นะคะชาชาก็มีคลิปลงทุกวันเลยนะของ TikTok นะคะ พยายามสรรหาคอนเทนต์ที่จะทำให้ทุกคนดูแล้วมีความสุขเพลิดเพลินนะคะ เพราะว่าเวลามีคนมาบอกว่าดูคลิปแล้วแบบมีความสุขได้กำลังใจได้แรงบันดาลใจก็ดีใจมากนะคะ เพราะว่าชีวิตชาก็ทำอะไรเยอะมากสารพัดนะคะ ถ้าบางสิ่งที่ชาทำมันสามารถเขาเรียกว่าอะไรแบบต่อยอดให้คนอื่นรู้สึกอยากจะทำอะไรขึ้นมาได้มันก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ โอเคไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe นะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ IG ชาช่าได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาช่าไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ